มันอยู่นานหรือเปล่า
ไหน ดูดิ มีอะไรบ้างเนี่ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกันกับ Ivy Ying-sang เลยนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้นะคะเราจะมากิน และเราก็จะมารีวิวด้วยนะคะ ของอร่อยนะคะ พริกทอดกากหมูรสต้มยำนะคะ ตาแม่อีพิมพ์นะคะ หรือของพี่พิมรี่พายนั่นเองนะคะทุกคนหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้ก็ซื้อมา จากร้านแถวบ้านนะคะทุกคน ข้อมูลโภชนาการนะคะ มีพลังงาน ทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบสามจุดเก้าเก้า แคลนะคะทุกคน เอ่อ แล้วก็มีส่วนประกอบนะคะ มีพริก มีกากหมู มีผงต้มยำนะคะ มีกระเทียมเจียว หอมแดงเจียวน้ำมันพืช แป้งทอดกรอบพริกป่นทุกคน ใบมะกรูดอบแห้งและเครื่องเทศกระเทียมป่นนะคะ แล้วก็เกลือป่นนะคะทุกคน อันนี้ก็โรงงานผลิตอยู่ที่
โอ้ยเชียมอ่ะ
เชียงรายนะจ๊ะทุกคน เชียงราย เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวแกะก่อนนะคะ อ้าว แกะให้หน่อย เรามีพนักงานแกะให้เราเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ขาตั้งกล้องไม่ได้เอามานะคะทุกคน ลืมไว้นะคะ ลืมไว้ที่ ลืมไว้พัทยานะคะ อ่า เอามา เอามา ชิมดิ เฮ้ย พริก พริก เออ กรอบอ่ะ เออ อร่อยอ่ะ นี่อะไรเนี่ย กากหมู อืม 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 กรอบๆดีอะ อร่อยดีนะคะ ถ้าอยากกินนะคะ ไปซื้อเอาเลยจ้ะทุกคน บ๊ายบาย ไปเลยจ้า
มันอยู่นานหรือเปล่า
ไหน ดูดิ มีอะไรบ้างเนี่ย มีกากหมูนะ มีพริก
พริกสตังค์ไม่เอาเลย